พูดคุยกันในช่วงนี้กับคุณชาญชัยพันธาธนากิจจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยคุณป๊อปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จะเรียกว่าชัดเจนได้ยังหรือว่ายังไปรอพรุ่งนี้ก่อน
ก็จริงๆก็ผมว่าน่าจะชัดสัก 80% แล้วนะครับก็เหลือ 20
ชัดว่าไม่ยุบแน่ๆน่ะเหรอ
ชัดว่าไม่ยุบใช่
อืม
ครับ ไม่น่าที่จะยุบนะครับ
อืม
ก็ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะนะครับ
อืม
เพราะว่าการเมืองเนาะไปฟันธงก็ไม่ได้นะฟันธงทีไรก็ธงหักทุกครั้งนะฮะก็บอกว่า
จริง
<laughs> ก็ตามกันไปแล้วกันนะครับเอาด้วยข้อมูลณปัจจุบันนะครับที่
ค่ะ
อืม
เรามีดีกว่านะครับ ก็คือภาพก็คือเปิดสภาเนาะนะครับพรุ่งนี้แล้วก็เลือกนายกนะครับ
อืม
ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ก็หมายความว่านายกคนที่ 32 ของเรานะครับ ก็น่าจะเป็นคุณอนุทินนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าประเด็นเรื่องของการเมืองเนี่ยนะครับ ถ้าได้ตัวนายกแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
เดี๋ยวลำดับถัดไปนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของการฟอร์มครม.เนาะ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมที่จะขึ้นถวายสัตย์แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่กันไปนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าไอ้ process ตรงเนี้ยนะครับ ก็ถ้าเราไปอิงรอบก่อนของคุณแพทองธารใช้เวลาประมาณสัก1เดือนนะครับ ดังนั้นก็ตรงเนี้ยนะครับ
อืม
เดี๋ยวในระหว่างทางก็ คงจะเป็นเรื่องของการฟอร์มครม.แล้วก็จากนั้นเนี่ยนะครับก็คงจะต้องไปรอดูนะครับว่าในส่วนของตัวการแถลงนโยบายเนี่ยนะครับ ทางท่านนายกคนใหม่นะครับจะเน้นนะครับไปที่นโยบายอะไรนะครับ ก็ตรงส่วนนั้นเนี่ยเป็นประเด็นที่คงต้องติดตามนะครับซึ่งผมก็มองว่าภาพของตัวการเมืองเนี่ยนะครับคือถ้าจากเนี้ยมันเริ่มนิ่งขึ้นแล้วแหละนะครับผมว่ามันจะเริ่มปลดล็อกแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็พวกคดีความต่างๆนะครับที่มีมาเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะเป็นภาพของการหยุดลงนะครับหยุดลงชั่วคราวนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ภาพของตลาดเนี่ยคือมันมาโฟกัสกับในแง่ของตัวเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของกำไรบริษัทจดทะเบียนจริงๆเสียทีนะครับอันนี้ก็เป็นภาพในระยะถัดไปนะครับที่เราเพนไว้นะครับ
อืม
คุณป๊อปแต่ว่าด้วยเวลาคือถ้าเป็นแบบนี้นะมันก็จะมีกรอบเวลาที่ค่อนข้างจำกัด ความคาดหวังของนักลงทุนความคาดหวังของสถาบันและก็รวมถึงต่างชาติกับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะมันจะมีภาพนั้นให้เห็นไหม
ครับก็จริงๆต้องมองว่าภาพเนี่ยถ้าจะเอาในเชิงของการเปลี่ยนโครงสร้างเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเรา ให้บนสมมติฐานว่า4เดือนจริงๆนะ4 เดือนจริงๆไม่มีบิดพลิ้วก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนในเชิงโครงสร้างคงไม่ได้เห็นหรอกนะครับเพราะว่ามันมีแค่4เดือนเองนะครับถ้าจะมีนะผมว่าคงจะเป็นเหมือนกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นๆนะครับเช่นการกระตุ้นภาคบริโภคอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าเราไปดูในแง่ของตัว
อืม อืม
นโยบายของพรรคภูมิใจไทยเดิมที่เขาเคยหาเสียงไว้เนี่ยนะครับถ้าจะเอาเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกระตุ้นภาคบริโภคในส่วนของตัวฐานรากเนี่ยนะครับก็จะมีเหมือนกับเงินกู้ฉุกเฉิน
ค่ะ อืม
50,000 บาทนะครับเพิ่มค่าตอบแทนอสม 2,000 บาทต่อเดือนนะครับ
อืม
เรื่องของการพักหนี้3ปีหยุดต้นปลดดอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมว่าไอ้มาตรการเหล่านี้มันจะไป มาเป็นมาตรการที่ ลุ้นแล้วกันนะครับว่ามันจะออกมาได้หรือเปล่านะครับ
คือนายคิดอย่างนี้คิดว่าภายใน4 เดือนถ้าสมมติว่าเป็นคุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยจริงๆนะเขาต้องทำคะแนนในจังหวะที่เขาแบบขึ้นมาเป็นนายกอันนี้มุมนายคนเดียวนะอย่างแน่นอนแหละเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่เขาจะแสดงให้เห็นศักยภาพในการทำงานของเขาเพราะถ้าทำตามไม่บิดพลิ้วคือ4 เดือนมันก็จะนำไปสู่การเลือกตั้งถือว่าเป็นโอกาสของเขาเหมือนกันนะอาจจะกลายเป็นว่า4 เดือนเร็วกว่าระยะยาวแบบ1 ปีก็เป็นได้
อืมครับครับ
เออ มันเป็นไปได้เหมือนกันนะก็ถ้าคาดหวังการกระตุ้นเศรษฐกิจตามที่คุณป๊อปบอกก็อาจจะต้องไปย้อนดูด้วยแหละนโยบายเดิมของเขาแต่อาจจะมีอะไรใหม่ๆเสริมเติมเข้ามาอีกก็เป็นไปได้อีกเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าเอาในเบื้องต้นเอาที่เรามีข้อมูลก่อนแล้วกันเนาะเราจะได้
อืม
มีอะไรที่เหมือนกับ เห็นแนวทางของเขาว่าในที่ผ่านมาเขามองยังไงเพราะฉะนั้นผมว่าไอ้มาตรการเหล่านี้มันเป็นจุดที่มันลุ้นได้นะครับแล้วก็ถ้าเรามาเชื่อมโยงกับในมุมของหุ้นเนี่ยนะครับก็แน่นอนมาตรการพวกเนี้ยนะครับถ้าคนเห็นเนี่ยก็คงจะหุ้นที่ได้ประโยชน์เนี่ยนะครับก็จะมีหุ้นอย่างกลุ่มพวกconsumption
ค่ะ อืม
เนาะนะครับก็ค้าปลีกเนี่ยก็อาจจะได้ sentiment บวกนะครับกลุ่มอย่าง finance นะครับก็น่าจะได้ sentiment บวกจากในแง่ของตัวฐานรากถ้าในแง่ของตัวพวกเม็ดเงินอะไรต่างๆที่มันมาสะพัดมากขึ้นนะครับ
อืมโอเคงั้นระยะนี้วางแผนกลยุทธ์ยังไงดีคะสำหรับนักลงทุน
อืม
ครับก็ในแง่ของตัว กลยุทธ์เนี่ยนะครับจริงๆผมมองว่าภาพระยะสั้นเนี่ยประเด็นการเมืองก็พอคลี่คลายน่าจะช่วยหนุนของ SET Index เนี่ยไปในระยะหนึ่งนะครับก็
อืม
แต่เราก็ยังมองกรอบบนนะครับอยู่จุดเดิมนะก็คือตรงบริเวณช่วง1290นะครับ
อือหือ
ซึ่ง ตรงเนี้ยนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับเพราะเรามองว่า EPS ตลาดเนี่ยยังไงตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นสัญญาณการปรับขึ้นอะไรนะครับแล้วก็ถ้ามองในแง่ของตัวกลยุทธ์ระยะสั้นเนี่ยนะครับก็เก็งคงตลาดก็คงจะเก็งกำไรเนี่ยนะครับเกี่ยวกับในแง่ของตัวหุ้นที่เกี่ยวกับ domestic play นะครับบนความคาดหวังของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นนะครับก็แน่นอนนะฮะอย่างที่ผมบอกไปก็ถ้า
อืม
finance นะครับเราเลือกเราชอบตัวไหนเราชอบในส่วนของตัว MTC นะครับส่วนค้าปลีกจริงๆค้าปลีกเนี่ยเรามองเป็นกลางนะครับถ้า
อืม
เพราะว่าเราก็มองว่าคือสุดท้ายเนี่ยไอ้พวกนโยบายต่างๆมันก็ยังช้ายังไม่น่าที่จะเร็วอะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็
ค่ะ
trading เก็งกำไรไปนะครับก็ถ้าค้าปลีกก็ไปพวก CPALL นะครับ หรือตัวหนึ่งก็ที่เราชอบเนี่ยก็จะเป็น Com7 นะครับ
อ๋อโอเคพอดีมีคำถามจากทางบ้านมาแล้วก็พอดีนะอยากรู้ด้วยเหมือนกันไม่รู้นะว่าคุณป๊อปมองยังไงขอความรู้หน่อยการที่มีการเปลี่ยนนายกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนโยบายเดิมอย่างเช่นนโยบายหลักที่จะส่งเสริมเรื่องของเงินสะพัดเนี่ยคือรถไฟฟ้า20 บาทแบบเนี้ยมันจะได้ไปต่อไหมเพราะมันผ่านกฎหมายแล้วนี่
อันนี้ต้องบอกว่าผ่านสสนะครับก็อยู่ที่ทางในส่วนของตัวสวเนี่ยนะครับเขาจะพิจารณายังไงนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับมันอยู่ที่ ตัว สวแล้วนะครับว่าตอนนี้เขาจะพิจารณาอย่างไรนะถ้าเขาผ่านนะครับมันก็ผ่านไปแต่ถ้าสวไม่ให้ผ่านนะอันนี้มันก็
อืม
ยังไม่สามารถที่จะบังคับใช้ได้นะครับอันนี้ก็มันอยู่ในขั้นของสวครับครับ
อืม ค่ะ
ค่ะคุณป๊อปส่วนเรื่องของ fund flow ล่ะมีโอกาสลุ้นไหมเมื่อวานแอบเห็นต่างชาติซื้อมา 1,800 ในขณะที่อีก3เจ้าขายหมดเลยมีโอกาสที่จะได้เห็นต่อเนื่องไหมกับสถานการณ์ปัจจุบัน
ครับจริงๆผมก็ยังแอบคาดหวังนะครับว่าในมุมของตัว
อืม
flow เนี่ยนะครับจะไหลเข้ามาบ้างนะครับจากการเมืองที่มันน่าจะมีความชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ในระยะถัดไปเนี่ยก็ถ้าเราไปมองก็คือเฟดเนาะนะครับเฟดเนี่ยการประชุม
อืม
ในช่วงกลางเดือนเนี่ยนะครับเราก็มองว่าน่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้ปกติแล้วมันคาดหวังได้นะกันในแง่ของตัวทิศทางฟันโฟที่จะไหลเข้ามาในตลาด EM นะครับซึ่งบ้านเรามันก็พอดีกับการเมืองมันคลี่คลายด้วยนะครับผมว่าก็เป็นจุดที่ลุ้นต่อได้นะครับสำหรับโฟนะครับ
อืม
แต่ว่า upside มันอีก20กว่าจุดนะคุณป๊อป
ครับก็
คือพอ upside มันจำกัดปุ๊บมันจะแบบมันจะซื้อมันก็จะมีความแบบกล้าๆกลัวๆนิดนึงนะซื้อเสร็จแล้วไม่ไปเนี่ยก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงนะ
อืม
ครับก็เหมือนเดิมเลยนะคือ upside มันจำกัดก็ selective เป็นรายตัวนะครับภาพที่ผ่านมามันก็คล้ายๆเดิมนะครับพี่จอยก็คือว่าก็ยังตอบคำถามเหมือนเดิมเพราะว่านะถ้าเราไป selective รายตัวมันมีหุ้นที่ upside เหลือให้เยอะๆในการลงทุนมันก็มีตัวเลือกเยอะนะครับดังนั้นผมว่าเราก็
อืม
selective ไปนะครับ
ค่ะ